กินจ,จ้ามากินครี๊ครี๊ดครี๊ดเราเอนน้ำหอมสเปเชียลยมิกซ์ส่งรัวตัวเราจะเอาสลัดเอ,อาหอมด้วยนี่นี่น,นี่เอาเออน,นี่เออโอเค อันนี้อันนี้แก้วมังกรเีกได้เอาเป็นจานหรออยู่เอาเป็นหนกปังใช่ไม้มนี่หมูแล้วจะแบบไหนเรื่องเอาออบรรยากาศร้านนะคะทุกคนคนมากินเยอะมากบรรยากาศร้าน

ใช้ในนี่ปังไหมดม หมดเกลี้ยงหมดไป44ยูโรกินเสร็จแล้วเราก็เอานี้มาทิ้งเองนะคะทุกคนแยกบรรยากาศดีนะฝนตก